สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ ผม Charoenjit จันทรศิริ วันนี้เสนอเป็น episode ที่ 41 วันนี้เราก็กลับสู่วันจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ทุกคนก็โดยเฉพาะผู้ที่เป็นนักลงทุนนะฮะ ก็จะกลับเข้ามาสู่ตลาดอีกครั้ง วันนี้จะมาพูดถึง 5 สิ่งที่ เป็นสิ่งที่บางครั้ง นักลงทุนแล้วก็เทรดเดอร์ต่างๆเนี่ยเข้าใจผิด สำหรับการลงทุนนะเดี๋ยวนี้เรามี ทางเลือกในการลงทุนมากขึ้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะ ลงทุน เป็นรายได้ประจำนะครับ โดยเฉพาะในหลายๆสินทรัพย์ไม่ใช่แค่หุ้น ไม่ใช่จำกัดแค่หุ้นหรือว่า TFEX หรือว่า ตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเท่านั้น แต่ว่าก็พูดเผื่อไปถึงการลงทุนเช่น Forex หรือว่าอื่นๆด้วยนะครับซึ่งเป็นกำลังเป็นที่สนใจกัน ก็วันนี้เอา ข้อมูลนะครับ บทความมาจาก tradingsetupreviews.com นะครับ ก็พูดถึง 5 ปัจจัยนะครับ 5 สิ่งที่เทรดเดอร์เนี่ยมักจะเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้การลงทุนเนี่ยผิดพลาดไปด้วยนะครับ อย่างแรกก็คือมีความคาดหวังที่ ไม่สมจริง นะครับ บางคน ไปได้ยินโดยเฉพาะสมัยนี้ที่สื่อมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็หลากหลายนะครับ บางคนเห็นเข้าใจว่าในการซื้อขายโดยเฉพาะการลงทุนเนี่ยจะต้องได้ผลตอบแทนเยอะในเวลาอันสั้น ได้ผลตอบแทนรวดเร็ว นะครับ ก็เพราะว่าเห็นสื่อต่างๆเนี่ยเขาจะ แสดงโชว์ผลตอบแทนกันในทิศทางที่เป็นบวกแล้วก็เยอะๆนะครับ ก็ เลยไปคาดหวังอย่างนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการเข้ามาลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่า สินทรัพย์อื่นๆก็ตามเนี่ยส่วนมากค่อนข้างง่าย นะครับ ก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องง่ายแต่จริงๆไม่ใช่ นะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไรคือ ไปคาดหวังในสิ่งที่ผิดโดยเฉพาะเรื่องของเป้าหมายการลงทุน นะครับ คาดหวังว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ในเวลาอันรวดเร็วทำกำไรในเวลาอันรวดเร็วนะครับฉะนั้นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเลยคือเรื่องของเงินร้อน นะครับ บางทีเงิน ลงทุนที่เรามาใช้เนี่ยเป็นเงินที่จำเป็น แล้วก็ไม่ได้พร้อมที่จะลงทุนในระยะ เวลาหนึ่งนะจำเป็นต้องไปใช้อย่างอื่นก็บางทีก็ทำให้การลงทุนผิดแปลกไปสิ่งที่ควรทำคืออะไรคือก็ควรจะต้องวางแผนให้ดีนะครับศึกษาให้ดีแล้วก็เตรียมความพร้อมที่เราอาจจะสูญเสียเงินลงทุนบางส่วนไปได้นะเมื่อเรามีภาพที่ มีความเป็นจริงมากขึ้นการลงทุนก็จะ มีความสมจริงปลอดภัยมากขึ้นนะครับอย่างที่2คือทำบางสิ่ง เยอะเกินไปในที่นี้เนี่ยพูดถึง2สิ่งในการลงทุนที่ทำเยอะเกินไปอย่างแรกก็คือ over trade คือในการลงทุนเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มี ความการศึกษาหรือว่า กฎเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าในการลงทุนหรือว่าการซื้อสักครั้งหนึ่งเราควรจะ ซื้อกี่ไม้หรือว่าควรซื้อกี่ครั้งนะแต่โดยทั่วไปแล้วบาง เมื่อเจอสถานการณ์ บีบคั้นเช่นสมมติว่าตั้งใจจะซื้อประมาณเนี้ย ซื้อประมาณ อาจจะซื้อ แล้วเดี๋ยวซื้ออีกครั้งหนึ่งสมมติซื้อเข้าไปแล้วถ้ามันลงเดี๋ยวจะซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยวางแผนไว้แบบนี้ปรากฏว่า ซื้อไปปุ๊บโหยไม่ทันไรเลย5นาที10นาทีไอ้สินทรัพย์หรือว่า กองทุนหรือว่าหุ้นที่เราซื้อไปเนี่ย มันลงอีกแล้วลง นั่งดูอยู่ครึ่งชั่วโมงมันก็ลงใหญ่เลยเราก็เลยซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีกอยากจะถัวให้ต้นทุนต่ำลงมา ก็กลายเป็นว่า เทรดมากเกินไป overtrade นะครับก็ทำให้ น้ำหนักการลงทุนมันผิดเพี้ยนไปหรืออีกอันหนึ่งก็คือ over leverage คือไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ มัน เสี่ยงขึ้นนะครับเล่นหุ้นก็ไม่พอเล่น DW แล้วเล่น warrant แล้วกันwarrant ไม่พอก็เล่น DW แล้วกันเล่นไม่พอก็เปิดบัญชี margin กู้เงินแล้วกันหรือว่าไปเล่นTFEX อย่างนี้นะหรือว่า พวกเทรด Forex นี่ชัดเจนนะก็ leverage อยู่แล้วนะครับบางครั้งก็ใช้จำนวนเงินที่มากเกินไปต่อการเทรดหนึ่งครั้งก็ทำให้ sizing มันผิดไปเนี่ยก็ทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้น ต้องระวังการ over trade แล้วก็ over leverage นะครับมันสร้างความเสียหายให้กับพอร์ตการลงทุนได้นะครับต้องใจเย็นๆค่อยๆขยับแล้วก็ค่อยๆคิดพิจารณาในการลงทุนไปนะครับอย่างที่3นะครับที่ คนมักจะเข้าใจผิดนะครับก็ เขาคิดว่าลืมไปว่าการ trading เนี่ยการเล่นลงทุนเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นก็เหมือนหลักการทั่วไป work life balance นะครับบางคนพอเข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นเอามาเข้ามาลงทุนเนี่ยเราไปโฟกัสกับมันใน24ชั่วโมงเลยเอามาคิดเอามา วางแผนเอามากังวลเอามาเครียดนะครับซึ่งมันก็สูญเสีย ชีวิตในด้านอื่นๆไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรทำทำยังไงก็เหมือนกับหลักการ work life balance ทั่วไปนะครับมีเวลาให้กับครอบครัวมีเวลาให้กับสิ่งที่เราชอบมี การวางแผน รักษาสุขภาพร่างกายออกกำลังกายแล้วก็ มีการแบ่งเวลาให้เหมาะสมแล้วก็ให้การซื้อขายลงทุนเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราอย่าง เหมาะสมนะครับอย่างที่ 4ก็ไปวิ่งไล่ตามในสิ่งที่ผิด นะครับอันนี้เขายกตัวอย่างในบทความนี้เขาบอกว่าโอ้ลงทุนสมมุติจะเป็นนักเก็งกำไรอยากจะ trading ทีเนี่ยต้องไปซื้อจอคอมมา6จอนะครับพร้อมกับ สามารถจัด ความสูงต่ำได้แล้วก็ไปซื้อเก้าอี้ แบบที่ใช้ในสำนักงานหรูๆมานะครับต้องมีห้องที่เก็บเสียงนะครับมีเครื่องชงกาแฟมี ภาพสวยๆที่จะคอย motivate เรานะครับแล้วก็ซื้อหนังสือมา67เล่ม นะไปเรียนมาอีก45คอร์สนะครับแล้วก็ ซื้อ online trading อีก19อันนะครับก็อันนี้ก็เขาก็ยกตัวอย่างแบบ extreme นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็คงไม่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราต้องไม่ไปไล่ตามในสิ่งที่ผิดนะครับเราหมายถึงว่า จะเรียนก็เรียนได้จะซื้อหนังสือก็ซื้อได้ หรืออุปกรณ์ที่จำเป็นก็จำเป็นแต่ว่าก็ต้องไม่มากเกินไปเพราะว่าสิ่งที่ควรจะทำก็คือโฟกัส แล้วก็ให้ความสำคัญ กับการ วางแผนแล้วก็ ฝึกฝนฝีมือในการซื้อขายนะครับแล้วก็ สิ่งสุดท้ายนะครับก็คือโทษคนอื่น โทษคนอื่นก็เช่นสมมุติวันนี้เราจะเล่นตัวหุ้นตัวนี้นะครับว่าเราวางแผนหมายมั่นปั้นมือมาแต่เช้าแล้ว วันนี้จะเล่นตัวนี้ปรากฏว่าไปคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยวันนี้ตลาดไม่ดี ตลาดมันไม่ดีก็อย่าไปเล่นเลยช่วงนี้การเมืองไม่ดี เราก็เลยโอเคไม่เล่นก็ได้ปรากฏว่าหุ้นตัวนั้นมันขึ้นเราก็รู้สึกว่า คือถ้าฉันไม่ไปคุยกับเพื่อนเนี่ย ฉันก็ซื้อได้กำไรไปแล้วอย่างนี้นะครับ คือจริงๆแล้ว นอกจากจะ ไม่ได้นอกจากจะทำให้การลงทุนเสียสุขภาพจิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทุกเหตุการณ์ที่ในตลาดหุ้นเนี่ยมันตลาดหุ้นหรือว่าการลงทุนต่างๆเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแล้วก็โอกาสแล้วก็ ความเสียหายมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเพราะฉะนั้น ทางที่ดีเพื่อสุขภาพจิตของเราเราจะไม่ไปโทษคนอื่นนะแต่ว่าเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการ ที่จะควบคุมสิ่งต่างๆได้มากที่สุดเนี่ยก็คือตัวเราเอง นะครับก็วันนี้มี5สิ่งนะครับที่เอามาฝากกันสำหรับ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่ทำให้การลงทุนนั้น ผิดพลาดไปนะครับทบทวนอีกทีนึงครับอย่างแรกก็คือมีความคาดหวังที่ไม่สมจริง นะครับอย่างที่2ก็คือทำบางสิ่งเนี่ยมันมากหรือหนักเกินไป นะครับอย่างที่3ก็ ลืมไปว่าการลงทุนเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตเรานะครับอย่างที่4ก็คือไปวิ่งตามในสิ่งที่ ไม่ใช่ นะครับ แล้วก็อย่างที่ 5 ก็คือโทษคนอื่น นะครับ ก็เชื่อว่า 5 สิ่งนี้ที่เอามาฝากกันนะครับ อย่างน้อยแม้ว่าสิ่งต่างๆในที่เป็นความผิดพลาดแนวคิดที่ผิดพลาดในการลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้แก้ง่ายในครั้งเดียว แต่ว่าการที่เราได้เรียนรู้ไปเนี่ยก็เชื่อว่าจะพัฒนาการลงทุนการซื้อขายการ trading ของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ